ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของอุทยานหินเขางูแล้วนะครับ ทางซ้ายก็จะมีสะพานสามารถเดินข้ามไปได้ เช้านี้ก็มีคนมาเยี่ยมชมความงามของหินเขางูกันเยอะอยู่เหมือนกัน ว้าว โพสได้เป๊ะมากนะครับ ฮ่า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 แซวแซวแซวเดินมาสักพักก็จะเห็นป้ายบอกว่าห้ามให้อาหารลิงนะครับ ถ้าทางด้านในจะมีฝูงลิงอยู่ ทางซ้ายมือก็จะมีแม่น้ำเล็กๆ สามารถที่จะเช่าเรือไปขับได้ แต่ผมก็ไม่ได้ถามว่าจะต้องเช่ายังไงราคาเท่าไหร่กี่ชั่วโมงนะ ใครมาคราวหน้าก็มาฝากถามให้หน่อยแล้วกัน แต่วันนี้ก็จะดีมากๆเลย ทั้งที่เพิ่งจะประมาณ 9 โมงจะ 10 โมงเอง เราเดินมาในที่ร่มก็จะมีภูเขาหินปูน กันแดดไว้ก็จะร่มรื่น เดินก็เย็นสบายอยู่พอสมควร แต่ถ้าเดินกลางแดดนี่ก็ร้อนตับแตกเหมือนกันนะ แดดเปรี้ยงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าจะเจอฝูงลิงหรือลิงหรือเปล่านะ เหมือนเราจะเจอตัวอะไรเล็กๆทางซ้ายแล้วนะครับ ลองเดินเข้าไปดูนะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็เจอกับเจ้าของถิ่นแล้วนะครับ แน่แน่แน่เดินเข้ามานี่ไม่กลัวเลย รู้สึกจะมีเดินอยู่ปีนอยู่บนต้นไม้อีกตัวหนึ่งนะ เห็น2ตัว แต่ยังไงก็อย่าให้อาหารนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลิงมันจะเคยตัวมันจะมาขอแต่อาหารมันจะออกหากินเองไม่เป็นนะ มีทางหนึ่งนะ เดินไปไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่เห็นมีคนจะเดินไปเลย งั้นเราก็ย้อนกลับทางเดิมกันแล้วกัน